คนที่ลำบากคนที่เอ้ยกว่าเฮาก็ยังมีหลายหั้นนะ สบายดีแม่เฒ่า <laughs> สบายดี
เราสบายดี
วันนี้
เออเฮ็ดหยังอยู่นี่ มื้อนี้
โอ้ยอยู่
อ่าอันนี้อันนี้มันเฮือนแม่เฒ่าบ่
ทั้งมือ
อืม
ก้อน
มันพูดภาษาลาว
เออเพิ่น เพิ่นบ่ฮู้ภาษาลาวปานใดติ <laughs> อันแม่เฒ่าก็เข้าใจอันภาษาที่ทางบ่าวจันได้เว้าว่ะ <laughs> แล้ว
บายหนึ่งใส่เจ็ดสี่ภาษาลาว
เม็ก
เออเพิ่น
แจ้ง
เออเนาะอันน่ะแม่เฒ่าบ่ได้
ป้าจังเม็กป้าจังคูน
ตาก็บ่เห็นหูก็บ่ได้ยิน
คูนโอ้
โอ้
ตามมัว
คือเพิ่นตามหัวเนาะพี่น้อง อันนั้นแม่เฒ่า อยู่คนเดียวว่ะหรือว่าอยู่นำลูกนำหลาน
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว เอออ้ายอ้ายอันหาจะมานั่งนี่ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวว่าค่อยเว้าละเราบ่ค่อยได้ยินน่ะเนาะเพิ่นอันทางว่าจันหาอ้ายเพิ่นมา แปลภาษาให้เนาะ <laughs> นี่ อัน
แล้วยงอันก็ไทยแน่
เราก็ยังอันผัวเราก็ยังมีอยู่อะ
พ่อเฮาอยู่หั่น
เออ อันนี้มันแม่ติ
เฮาลงเฮือนอยู่หั่น
อืม
พ่อกับตาเบื้องหนึงก็บ่มีแล้ว
อืมอืมอืม
ยังพวกมันก็
เออ อันผู้เมื่อกี้แม่ลูกชายเนาะ อืมอืมอืม อืม แม่เฒ่า อันตาแม่เฒ่าเบิ่งก็บ่เห็นน่ะ
คูน
มัวเนาะเห็นก็เห็นมัวเนาะ
ปลาปลาปลา
อืม แม่เฒ่า
ไทยเด้อ
แม่เฒ่าแม่เฒ่า นี่อันน่ะ เฮามานั่งบนอันบนห่มให้บ่ เออมัน มันฮ้อนน่ะ
ไปแจ้ง
อืม
นั่นน่ะรู้ทั่ว เห็นรู้
อืมสบายดีพ่อเฒ่าสบายดีพ่อเฒ่าสบายดีเด้อ
ไป
เออ อันขออนุญาตถามเนาะอันทั้งสองผัวเมียเขาพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่ คืออันตามัววะหรือว่า
เจ้ามัวนี่มันเจ็บมันมาเห็นอันนี้หูมันนวก
โอ้หูก็บ่ได้ยินเนาะ
เออมันนี่มายินอยู่ละลาอยู่นี่เราให้มาลาว ไปป้ายังมาไป เวลามีไปเฮ็ด
คืออันก็ได้ยินติแต่บ่ได้ยินค่อยติหรือว่า คืออันตาคือกันอันเห็นแต่ว่าเห็นมัวว่ะ
เฮ็ด แล้วก็เห็นอย่างไรมาเห็นเด้ออันนี้ก็มาเห็น กินข้าวแล้วอยู่ที่มือที่มืออยู่
อืม
มาออกมันมาเห็น
อันพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่ามีลูกมีเต้านำกันจักคน
หยุดไปเลย
ลูกชายมันมีห้า
อืม
ลูกยิงสี่เอาผัว ผู้ชายก็เอาเมียหมด มันมาอยู่นำเฮาเลยมันลงเฮือนอยู่ไปเฮือนมัน
อืมอันขออนุญาตถามเนาะพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะขออนุญาตถาม
อืม
ชื่อเสียงเรียงนามเขาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าชื่อหยังก็ <laughs> พ่อเฒ่าชื่อหยังก็
เนี่ยเท่าท่าน
เออพ่อเฒ่าทันเนาะแล้วก็แม่เฒ่าเด้
เอออันนี้เมียเฮามันนางเคย
นางเคยเออพ่อเฒ่าทันกับนางเคยเนาะ
อายุเฮามัน เจ็ดสิบสองปีนี้
อืม เจ็ดสิบสองปีแล้วเนาะ
อืม เท่านี้ในหกสิบ
อืม เอ่ออันพ่อเฒ่าเรื่องชีวิตการเป็นอยู่จะได้ช่วงนี้ก็หา ของคบของกินเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องนั้นก็โอเคอยู่ติก็พอมีอยู่มีกิน
อ่า มันมีเลย
เนาะ
เฮ็ดอยู่ละลาเลยให้มันมีเลยให้ก็มันเฮ็ดปีนี้
เฮ็ด ให้เฮ็ดเท่าแล้ว
ลูกหลานลูกอันลูกอันลูกชายลูกสาวเขาก็เฮ็ดก็หาเอามาส่งให้คบให้กินอยู่ติ
บ่ เอาไปเสาะซื้อกินไปเดียว
อืม
ลูกเคยมันอยู่ในมหาเนี่ยมันอยู่มันนี่มา บ้านที่
ก่อนแฮมอากางที่ แซดปามุสอกปื้
อืมอืม
นั่นก็อยู่ไปอยู่มันบ่มีคนหากิน
โอ้ก็ถือว่าเห็นใจเนาะพี่น้องเนาะเห็นใจ ทางพ่อเฒ่าทันแล้วก็พ่อเฒ่าเคยแล้วถือว่าทาง อันน่ะทั้งสองผัวเมียเขาเจ้านี่ตาก็ก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะเห็นแต่เห็นมัวเห็นเห็นน้อยอะนะกับหูก็ได้ยินได้ยินก็ได้ยินเวลาอยู่ไกลนี่บ่คือจะบ่เวลา สื่อสารกันร่วมกันก็คือบ่ได้ยินปานใดแล้วเนาะ
บ่ยิน
อืม
นั่นเขา ว่าแห้งหมอนี่เขายิน บ่เจ็บมีอะไรไหม ยินละลาน
อืมอืม อ๋อเนาะ อันเฮือนคือมีสองหลังอยู่นี่นะนะอันน่ะพ่อเฒ่า หลังนี้กับหลังนี้ก็แม่นเฮือนพ่อเฒ่าทั้งสองว่ะ
แม่เลยให้ทำสีซ้อนก็เงินลังเอียน
อันนี้มัน อันตัวนี้แม่นเฮือนเก่าเนาะ
อืม
แล้วอันแล้วย้ายมาอยู่ทางเฮือน
อืม
ทางเฮือนไม้ฟากนี้เนาะอันนี้มันเฮือนไม้พุ่นนะพี่น้องเนาะคือหลังนี้ แม่นเฮือนของลูกชายหรือว่าหรือว่าพ่อเฒ่ามาอยู่นำลูกติหรือว่าจังได
เออเหมือนอยู่นำลูกอันน่ะ
เศร้ามัน
เต้า
เอออืม
ถ้ามันเอาผัวเป็นเคยสู้หรือผัวมันไปอยู่ป่า ป่า ถ้าไม่เท่านะอยู่ผู้เดียว
ทีนี้อันน่ะ ลูกเคยเห็นปะแล้ว
อืมที่สิปะที่เฮิงจักเดือนมันไปประมาณ
เพิ่นไปใส่ลูกเขย
เฮ้ยอยู่มันมันบุกละ คอยไป
อืม
เออไปหุดเข้าไปเที่ยวเข้าไปไปอยู่นั่นบ่มา
แล้วก็อันก็มีหลานติ
ฮะ
อันลูกสาวเจ้าก็ก็มีลูกที่ผู้ที่อันผัวปะอันน่ะ
มีใส่คนหนึ่ง
มีคนหนึ่งลูกชาย
อ๋อทิ่มภาระให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเนาะทิ่มภาระให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเบิ่งแยงโอ้เดี๋ยวนี้ก็ตัวเองละปะทิ่มไปทางใดฮู้นี่
เออ เออ
อืม อันผู้นี้ที่บ่แม่นน่ะ
บ่แม่
บ่แม่นเนาะอืม
แต่มัน
หลานลูกสาวมันก็อยู่พี่เอาผัวคนยวน
อืม
มีผู้หญิงมี สองคนสามคน
แล้วอันนั้นเวลานอนนี่พ่อเฒ่ามานอนอยู่เรือนหลังหลังนี้หรือหลังนี้
อันนี้กูนอน
แล้วแม่เฒ่าก็มานอนนำอยู่ทางนี้เนาะอืมแสดงว่าอันนี้เป็นเรือนเก่าแล้วแต่มาอยู่เรือนใหม่เนาะ
เออ มันล้านเนี่ย
อืม โอ้ก็เห็นใจเนาะพี่น้องเนาะเห็นใจเพิ่นแล้วก็สงสารเพิ่น ทีนี้ลูกอันลูกสาวบ่อยู่ลูกสาวไป
ไป แล้ว
เพิ่นบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดเอ้ยหยังวะลูกสาว
บอกเขาบอกพี่เนี่ยว่าให้ให้ ถ้ามันอ่ะเขาบอกเขาทางให้อย่างมันทางไป ที่สวนกล้วย ไปสวนกล้วยแล้วก็กลับมาอยู่ละล่าบ่มีข้าวกิน
มีแต่ซอกรับจ้างหั้นแหละเนาะ
เออ
อืม ซอกรับจ้างถ้าได้เบี้ยได้เงินมาเล็กๆน้อยๆก็คือถือว่าซื้อข้าวซื้อน้ำกินนั่นแหละเนาะ
อืม
อ๋อ อืม จะได้ก็ทางบ่าวจันก็ขอเป็นกำลังใจให้เน้อพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเน้อ
เออ
ทางบ่าวจันก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็ก็ ช่วงนี้ก็บ่เป็นที่ก็ให้อยู่สบายดีบ่เจ็บบ่ปานนั้นหยังติ
เอออยู่
เอออยู่แบบปานน่ะปกติเนาะ
ไปอยู่ เออ
เออดีแล้วดีใจแล้ว อืมๆแต่ก็อดทนสู้ๆแล้วมันก็ มันก็คือๆกันแล้วพ่อเฒ่าทั้งลูกหลานก็คือกันแล้วก็คนอื่นๆก็คือกัน คนที่ลำบากคนที่เอ้ยกว่าเฮาก็ยังมีหลายหั้นนะ คือมื้อนี้ทางบ่าวจันก็ มาร่วมภารกิจนำบ่าวลีบ่าวอ้วนก็คือเอา เป็นเครื่องนุ่งเครื่องเอยเป็นของขบของกินเล็กๆน้อยๆมา แจกมายายมาให้อันครอบครัวของอ้ายนั่น ก็เลยเห็นพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเนาะนั่งอยู่นี่ก็เลยบ่าวจันก็เลยเออเข้ามาอู้ลมมาเยี่ยมยามถามสัมภาษณ์เบิ่ง ก็บ่าวจันก็ดีใจเนาะที่ทางพ่อเฒ่าและแม่เฒ่า อู้ลมแบบชัดเจนจริงใจ แล้วก็ ฝากพี่ๆน้องๆเนาะกดติดตามและให้กำลังใจเนาะทางบ่าวจันและก็พวกเขาทุกๆทุกคนเนาะ ถ้าหากมีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดที่ว่าโอ้ต้องการให้อยากช่วยเหลือบ่าวจันก็ยินดีเนาะ บ่าวจันก็ยินดีพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้ แล้วก็บ่าวจันก็จะใส่ที่อยู่เบอร์โทรของบ่าวจันเนาะขึ้นตั้งข้างๆคลิปวิดีโอเนาะก็โอเคเนาะมาฮอดนี่บ่าวจันก็สิได้ขอตัวลาพี่ๆน้องๆเนาะแล้วก็กับขอลาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอันลูกหลานขอกลับก่อนเด้อเด้อลูกหลานกลับบ้านก่อนเด้อมีแต่อยู่ปนาบ่าวจันก็ขออวยพรให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าทั้งสองเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อตอนนี้มาหน้าตั้งแต่นี้ต่อไปหั่นแหละก็ขอให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าทั้งสองคนให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้ออดทนสู้ทนขออยู่ขอกินไปนำลูกนำเต้านำลูกนำหลานหั่นแหละก็ขอให้มีสุขมีชัยต่อหน้าขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เอออันเป็นฮ่มโพธิ์ใส่ให้ลูกให้หลานนั่นแหละฮอดนี้บ่าวจันก็จะขอตัวลากลับก่อนเด้อโอกาสหน้าถ้าได้ไปได้มาได้เยี่ยมมาเยี่ยมยามก็สิมาแวะลิ้นหาตืมกลับก่อนพ่อเฒ่าเด้อ
เออ
อืมสบายดี
เออ
อืม